ขอเจริญพร เย็นวันอาทิตย์ ช่วงนี้เดินทางกลับจาก จังหวัดกำแพงเพชร คืนนี้เข้าพักที่กรุงเทพก่อนพรุ่งนี้จึงจะเดินทางกลับจังหวัดตราดก็แวะจังหวัดอ่างทอง ที่พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ วัดม่วงจังหวัดอ่างทอง ขนาดหน้าตักกว้าง63เมตรสูง95เมตร ก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้ กราบ องค์พระพุทธรูป อันเป็นสัญลักษณ์ อันเป็นพุทธลักษณะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสียงแหลมนั้นคือปัญญา เวลาทุกข์มาพระพุทธเจ้าก็ดับได้ทันที หูยานนั้นคือความหนักแน่น ไม่แล่นรับเสียงเลวรี่ใครมาว่ามาด่ามาท้ามาตีพระพุทธเจ้าก็ไม่มีโมโหวู่วาม ตามองต่ำนั้นคือพระองค์มีสติ ไม่ดำริในสิ่งทั้งสาม คือการดำริในกามพยาบาทและการเบียดเบียน เห็นพระกราบพระทุกครั้งระวังอย่ากราบให้เพี้ยน พระพักยิ้มแย้มไม่เปลี่ยนเพราะใจโล่งเตียนเบิกบาน นิ้วมือสั้นยาวเท่ากันสิ่งนั้นคือรักแผ่ซ่าน หมายถึงว่าเมตตากรุณาตลอดกาลสงสารสรรพสัตว์เสมอกัน กราบองค์พุทธรูปครั้งใดตั้งใจดำรงคงมั่นน้อมนำคุณธรรมอนันต์เหล่านั้นมาไว้ในตน วันนี้อาตมาก็เดินทางมากับโยมช้างแค่2 คน ไปบรรยายธรรมเสร็จแล้วก็เดินทางกลับตรงไหนมี สถานที่อะไรที่น่าสนใจ ส่งเสริมจิตใจของเราเราก็ แวะสถานที่นั้นๆบ้างเล็กๆน้อยๆตามทางใช้เวลาไม่น่าจะเกินสัก10 นาที20 นาที ตั้งใจไหว้พระพร้อมๆกันนะโยมนะ ชื่อว่าพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ขนาดหน้าตักกว้าง63 เมตรสูง95 เมตร ทางวัด ม่วงที่อ่างทองก็ได้สร้างถวาย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ขอให้เป็นสิริเป็นมงคลชัยกราบพระไหว้พระครั้งใดน้อมนำคุณธรรมของพระพุทธเจ้า มาไว้ในตัวเราแล้วก็ประพฤติตามปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าเถิด อันจะเป็นการให้ชีวิตของเราโน้มเอียงไปสู่พระนิพพาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจ จัตตังเว ทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ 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 ขอให้เป็นสิริเป็นมงคลแก่เราท่านทั้งหลาย ขอให้น้อมจิตน้อมใจของเรา ให้อยู่กับคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอะไรที่รู้สึกติดค้างอยู่ในใจ ก็อย่าให้มันค้างมันติดอยู่ นะ ฝึกใจของตน ให้หลุด จากการที่ยึดจิตเข้าไปยึดว่าเป็นของเราตัวเรา ให้ได้มากที่สุดเท่าใด นั่นคือหน้าที่ที่สำคัญที่มนุษย์ทุกคนควรจะต้องทำ นะวันนี้ ที่พุทธมหานวมินทร์ ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ วัดม่วงจังหวัดอ่างทอง เดินทางผ่านก็เข้ามากราบพระ เพื่อจดจำพุทธลักษณะและน้อมนำไปปฏิบัติตาม ขออนุโมทนาบุญ